สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาผู้คนนะครับผม บอกกันคือเก่าคือหลังแล้วครับมื้อนี้ หลังจากหวยลาวพัฒนา วันจันทร์ออกไปแล้วครับ มื้อนี้พบกับตา ส.นำโชคเหมือนเดิมคือเก่านะครับ ซึ่งมื้อวานนี้ เป็นวันจันทร์ที่12ครับ หวยลาวพัฒนาออกไปนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนา6ตัวที่ออก เมื่อวันที่12วันจันทร์นะครับผม72 72 15นะครับ แล้วก็ ให้เลขเด่นไป3ไป6ไป5ครับเข้า5ครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด้อ แล้วก็ให้เป็น1 5เข้าตรงๆครับ เข้าบน คือว่าเลขที่ตัวเข้าบนนะครับเขาทั่วประเทศเลยครับบ่แม่นเอา6ตัวข้างล่างนะครับ อันผู้ใดซื้อในเว็บแนงผู้เดียวตัวนี้นะครับผม ยินดีนำครับผมฉลาดขายดี ได้มาดูคลิปผมแล้วก็ถูกหวย ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้นะครับ มื้อนี้ก็เลยพอกันอีกครับตา ส.นำโชค เป็น หวยลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับผม ของวันที่14ครับวันวาเลนไทน์พอดีครับวันแห่งความรักเนี่ย ขอให้ทุกคนสดชื่นแจ่มใสเพราะว่าถูกหวยลาวอีกนะครับ ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับที่จะถึงพรุ่งนี้เนี่ย ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็มีเลขหวยลาวพัฒนามาบอกคือเก่าด้วยครับผม งวดประจำวันที่14เดือน2 67นะครับผมเลขเด่นมี6มี7มี9นะครับ เพิ่นให้มาจังซี่นะครับ พี่น้องพี่หน้าเบิ่งเด้อครับผมคำเบิ้ลมันก็สิมีแค่เบิ้ลแค่66 77 88 99นะครับ อันนี้คือเลขเบิ้ลนะครับ บ่ออกเบิ้ลแล้ว2งวดแล้วครับมันก็บ่แน่นะเนาะ ข
ระวังเบิ้ลเลยพ่อ
อ พ่อแม่พี่น้องค่ะให้ระมัดระวังเลขเบิ้ลไว้เด้อครับ เพราะว่า งวดนี้มันอาจสิมาเบิ้ลก็ได้ผมบ่เบิ้ลแล้วหลายงวดแล้ว สำหรับจับคู่ให้ก็มี คือเก่าล่ะครับ แต่ว่าผมก็เคยบอก FC พ่อแม่พี่น้องแล้วว่าคันมีอาจารย์ใดดีๆที่เพิ่นให้ ตัวเดียวมาแม่นๆหรือ2ตัวมาแม่นก็เอาให้อยากให้มาจับคู่ใส่กัน นะครับครับผม เฮาก็สิได้ จับคู่ให้ก็ได้ครับหรือ คอมเมนต์มาบอกก็ได้ว่าเพิ่นให้ตัวนี้ตัวนี้ผมก็บอกหลายเที่ยแล้วครับตรงนี้นะ ก็พี่น้องก็ มีอาจารย์เด็ดๆอาจารย์ดีๆนะครับ เพิ่นให้มาตัวนี้มันถือแต่ว่าจับคู่บ่ถือจักสิจับใส่ตัวใดเด้อว่าซั่น ให้คิดพ้อคิดไม่ออกบอกไม่ถูกครับคิดถึงตา ส.นำโชคทันที นะครับ คอมเมนต์มาบอกตาสอบัดนี้ตาสอก็ว่าจับคู่คือสิจับคู่ให้ครับ หรือบ่ซั่นก็เอาเลข ผมนี่ล่ะไปจับคู่เลย นะครับ เพื่อว่ามันสิ ได้ง่ายๆดีๆนะครับ ให้มันแม่นๆไปอีก หลังจากที่มันแม่นอยู่ครับ หลังจากหลุดงวดหนึ่งมา ก็มาเข้าอีกเข้าสองงวดติดต่อกันแล้วครับผมนะครับ มันก็บ่เป็นเรื่องแปลกดอก มันต้องเข้าหลายๆงวดกว่านี้ ก็ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องครับที่เขามาเบิ่งผมนะครับ แล้วก็ซื้อนำเบิ่งเราก็ต้องซื้อนำเด้อครับเด้อ เวลาซื้อก็ต้องกลับนำเด้ครับต้องกลับสู่ตัวเลยแล้วก็ล่างบนเฮาอย่าซื้อหลาย ซื้อตัวละ10 บาทก็ได้15 บาทหรือ5 บาทก็ว่ากันไปตาม กำลังที่เฮาที่มีนะครับ การถือหวยถือเลขถือเท่าใดก็ดีหมดครับ บ่แต่มันถือครับ ซื้อแล้วก็หัวยุ่มๆถือนะครับ เก็บไว้ ถ้าเป็นทุนต่อไป หรือซื้อแนวอยู่แนวกินไปนะครับ มันดีหม่องนี้ล่ะ สำหรับคนถือหวยครับ หมู่พวกพี่น้องก็ถือนำกันทุกคนนะครับคันเลขผมเขา ก็คือถือนำกันนะครับ อันนี้บ่ต้องถามนะครับว่าเขาถือบ่ถือเขาถือแน่นอนล่ะ มันอยู่ที่ FC ล่ะครับผมเขาว่าเบิ่งแล้วสิซื้อหรือบ่ซื้อนะครับ บางทีมันก็ต้องลองเบิ่งเนาะครับเนาะลองซื้อเบิ่ง ลองทดสอบเบิ่ง ว่าเลขตาสอนี่ เขาบ่น้อว่าซั่น ซื้อหมดบ่จักกี่บาทครับ อย่างดีก็100กว่าบาท คันซื้อตัว บ่หลาย หรือให้มันถือก็นั่นก็ได้ครับ เขาขายหมดล่ะครับตัวเท่าใดก็ได้ ก็ บ่ว่าสนับสนุนให้เล่นการพนันดีครับ แต่ว่าการบางทีคันมัน มีโอกาสคือมันถือดูเฮาก็ ซื้อม่วนซื้อยินไปก็ได้ครับ ซื้อแบบสนุกสนานนะครับ คันมันถือหลายงวดมันก็สนุกสนานอยู่คันพอมันหลุดเนี่ยเฮาก็อย่าคิดมาก หลุดแน่ถือแน่ ให้มันถือหลายก็หลุด นะครับ อันเลขอันหวยนี่ เข้ามั่งหลุดมั่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นี่ก็ผมก็เป็นแนวทางให้ครับ แต่ว่าก็บ่ได้มีเวลาไปหาอาจารย์น้องอาจารย์นี่คือเพิ่นคือเคยบอกให้ฟัง พอเวลาบ่มีหรือครับพวกผมไม่ค่อยมีเวลาทำงานไปด้วยครับ ว่ามันเลิกจนดึกไหม อย่างเมื่อคืนนี้ผม 2-3 ทุ่มถึงจะได้เข้าบ้าน เพราะว่ามันงานมันยุ่งมาก ครับ เทศกาล 14 กุมภาพันธ์นี่วันวาเลนไทน์แห่งความรักเนี่ย ก็ขอให้มีความสุข มีความสุขอีหลีก็คือการถูกหวยนำ นะครับ เป็นวันแห่งความรัก เรารักกันทุกวันครับนะ แล้วก็รักครอบครัว ทุกวัน พอเฮาอยู่ร่วมกัน กินข้าวกินปลานำกันเว้ากันซุมื้อ อย่าลืม เรารักกันทุกวันบ่ถารักกันตั้งแต่วันที่14มันโดนโพด ครับ ให้ฮักให้แพงกันซุมื้อ ซุมื้อซุมื้อไปครับ คำเว้าคำจาบางที เราพูดไปแล้วคนอื่นมีความสุขก็พูดไปเถอะ นะครับ เราก็จะได้สบายใจเขาก็ได้สบายใจไปด้วยนะครับ เขาก็มีความสุข เพราะว่าวันวาเลนไทน์นี่ เป็นวันแห่งความรักสากลนะครับทั่วโลก นะครับแต่ว่าเฮาก็ฮักกันซุมื้อฮักแพงกันซุมื้อ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังวิดีโอชุด นี้ของผมนะครับตาสอนำโชคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพราะว่าการกดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่พอผมเฮ็ดคลิปมันก็สิไปเด้งขึ้น หน้าจอพ่อแม่พี่น้องทันทีนะครับ ผมอยากให้เป็นจั่งซั้น การซื้อหวยมันก็มีความเสี่ยงกับฮู้จักอยู่ แต่ว่าเฮากับคนไทยเฮาเป็นคนมักเสี่ยงโดยเฉพาะคนอีสาน คนที่พอส่ำใดส่ำหนึ่งก็อยากถูกเลข บางทีเว้าไปเว้ามาโอ้ยอยากถูกหวยเด้อยากถูกเลขเด้ ก็บ่ซื้อจักเที่ยบ่ซื้อก็คือ โอกาสท่านที่ถูกมันบ่มีครับผมนะ ซื้อนำจัก3 บาท5 บาทก็ได้ครับผม หลังจากมันเข้ามาแล้ว2 งวดนะครับคันแม่นคนซื้อนี่ถูก2 งวดติดกันนี่บ่ธรรมดาเด้ ข้อยถูกเลขแล้ว2 งวดติดกันแล้วจังซี้โอ้รถผู้อื่นได้ยิน มันถูก3 บาทก็ได้นะครับ <laughs> เพิ่นบ่จักดอกเฮาถูกเท่าใด ขออย่างเดียวว่าเฮาบ่ขาดทุนครับ นะ นี่เป็นความปรารถนาดีจากตาสอนำโชค ครับหลังจากออกเดี๋ยวผมต้องมาฝากออกเลยเด้ครับ เพราะมันเป็นเลขสูตร ออกเมื่อคืนนี่ ก็มาอัดคลิปมื้อเช้านี่ผมอัดคลิปตอนเช้า ของวันอังคาร ที่13นะครับผมย่านบ่มีเวลาคนเข้ามาเบิ่ง เวลาหน่อยโพดมันเรื่องธรรมดาครับเลขลาวนี่เวลามันหน่อยอยู่แล้ว บางทีออกวันจันทร์อังคารพุธมันก็ออกอีกแล้วครับ เวลาแค่มื้อเดียวเราต้องรีบเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปแล้วผมก็ต้องอาบน้ำเฮ็ดงานต่อนะครับ มันก็ เขี่ยวใส่กันที่จริงครับ เขี่ยวใส่ หวยให้นะครับ เขี่ยวใส่งานเจ้าของพร้อม <laughs> ถามว่าลำบากบ่ก็บ่ลำบากครับแต่ว่า อยากให้พ่อแม่พี่น้องถือครับ นี่หวังดีครับผม นะครับลองเบิ่งนะครับเด้อติดตามตาสอนำโชคลองเบิ่งครับ เรื่องเล่าของเลขลาวพัฒนาเด้อครับ ก็อย่าลืม ให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อ จากตาสอนำโชค เดี๋ยวผมสิถ่ายเป็นนั่นให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ถ่ายเป็น ครับก็นี่แหละครับผมประเภทก็คือเลขลาวพัฒนาที่มันออกไปแล้วเด้อ ก็ถ่ายให้เบิ่งพร้อมวันจันทร์ออก เลข6ตัวนะครับ72 7215อาจารย์ให้มา ให้เด่น3 6 5ครับ วงกลมให้พร้อมว่ามันเข้า5นะครับ แล้วก็ออก15นำนะครับตรงๆบ่ได้กลับเลยนี่ครับเพิ่นบอกมา ก็สร้างกับท่านพ่อแม่พี่น้องหรือ FC ก็ย้อนไปเบิ่งเด้อครับเด้อคลิปเก่าผมนะครับ ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าผมว่า มันถือบ่คือเหมือนตาสอคุยโมโออวดไปซื่อๆนะครับย้อนไปเบิ่งเอาเด้อครับเด้อคลิปนี้ก็บางทีท่านก็แค่มาจอหรือเข้าไปขยายเบิ่งเด้อครับเด้อ ผมว่าเห็นชัดอยู่ดอกคลิปนี้ก็ได้ นะครับ เพราะว่าเลขกัน4ตัวนี่สิเอาทุก ทั่วประเทศเด้อครับเด้อโดยเฉพาะคันนั้น ซื้อในเว็บเนี่ยเขาก็สิเอา4ตัวนะครับ7215นี่ครับ6ตัวนี่ปุ่นเขาเอาทั้ง หย่อนๆไปทั้งอีสานกลางครับ <laughs> นี่ก็อธิบายรายละเอียดแล้วครับผม นี่นะครับผมมันก็มีแค่นี้ครับเลขกันของวันมื้ออื่นวันที่14กุมภาพันธ์นะครับ เดือน2 6 7นะครับ เด่นมี6มี7มี9นะครับผม คำแม่นเบิ้ลก็มี6 6 7 7 8 8 9 9แค่นี้นะครับเลขเบิ้ลให้ระวังที่สุดคือเลขเบิ้ลเด้อครับเด้อ แล้ววันนี้มาพอมาจับคู่ให้เด้อครับเด้อวัน สีมา6 6 7 6 8 6 9 2 5 7 9 7 3 7 1ตัวเด่นครับวันนี้วงกลมให้พร้อม1 6 2 6 2แล้วก็อย่าลืม14นะครับอันนี้คือตัวเด่น กลับด้วยนะครับทั้งบนทั้งล่างด้วยนะครับ เลขตาสอกับมีซ้ำนี่เด้อครับเด้อ ขอให้รับความขอบคุณจากตาสอนำโชค หักกันแพ่งกันเด้อครับเด้อ ขอมีโชคมีลาภในวันที่14กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับ พบกันใหม่กับจากตาสอนำโชคอีกครับหลังจากหวยลาวออกแล้วเด้อ ที่มาบอกเลขเด็ดเลขดีคือเก่าแล้วนะครับผม สำหรับงวดนี้อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับสำคัญเลยเพราะ ของผมมันจะได้ไปขึ้นของจนาจอท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กระดิ่งแจ้งเตือน เอาเป็นว่ากดสุย่างล่ะไปมีอยู่หันกดโลดเด้อ ความสุขความเจริญจงมี ของพ่อแม่พี่น้องนะครับผม นะครับพบกันไหมจากตาสอนำโชคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม